สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มไปดูความรักของชาวราศีธนูที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของคู่รักที่กำลังกอดกันอยู่เห็นไหมครับ จากสิ่งที่เคยแบบเหน็ดเหนื่อยมาด้วยกันจากสิ่งที่เคยพายเรือหมายความว่าชาวราศีธนูคนที่คุณรักเนี่ยมันเหมือนกับเราเคยเหน็ดเหนื่อยมาด้วยกันเคยผ่านปัญหา หลายคนเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขหมายมั่นถึงการแต่งงานสร้างครอบครัวก็มีครับ ทำให้ไพ่ The Lover ใบนี้หมายความว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยวันที่ 15 ถึง 28 กุมภาพันธ์ชาวราศีธนูท่านเหมือนกับการผ่านปัญหา ไปด้วยรักแท้ครับ การผ่านปัญหาหมายความว่าเหมือนสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยสิ่งที่คุณอดทนรอคอยหรือสิ่งที่คุณมีปัญหาต่อคนที่คุณรักเนี่ย มันเหมือนกับสุดท้าย ได้กลับมาเลือกความรักได้กลับมาทำในสิ่งที่รักแท้คู่รักมันคือความรู้สึกที่เหมือนกับคนที่จูบกันเห็นไหมครับ ก็เลยทำนายว่าคุณสองคนเนี่ยนะครับความรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยเหมือนกับจุมพิตแห่งรักแท้ คนที่เคยกอดกันเคยรักกันเคยจุมพิตกันเคยสร้างครอบครัวกัน วันนี้นะครับต่อให้มีปัญหาอะไรกันไปต่อให้เลิกลากันไปเท่าไหร่อ่ะ สุดท้าย Lover หมายความว่ามันคือความรักที่มันคือความรู้สึกที่มาจากใจมันคือความรู้สึกที่เคยมีความรักแท้ครั้งหนึ่ง ก็เลยทำให้คนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ย มีพลังงานของ Knight of Wands เข้ามาใบที่2เดือดร้อนครับมีปัญหาครับ มีการที่เหมือนกับช่วงนี้คนรักของชาวราศีธนูท่านที่มีปัญหาหรือเลิกลาจากกันไปเนี่ยที่ทำให้คุณเหน็ดเหนื่อย ที่ทำให้คุณเหมือนกับไม่เห็นสิ่งดีๆไม่เห็นคุณค่าจำความรู้สึกของเราไม่ได้หลงลืมรักแท้ เป็นไพ่ของพลังงานอัศวินถือไม้เท้า เห็นภาพของคนนึงเขาถือไม้เท้ามาในมือแล้วเหมือนกับกำลังเกี่ยวตกต้นไม้ที่มันแห้งแล้งอ่ะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็ทำนายว่าใบที่2เนี่ย คนรักของชาวราศีธนูหรือท่านช่วงนี้ที่มีปัญหาเรื่องราวกันไปกลับมาขอความช่วยเหลือเขาเริ่มเดือดเนื้อร้อนตัวเขาเริ่มได้รับความทุกข์ เขาเริ่มได้รับความแห้งแล้งเห็นไหมครับต้นไม้มันตายอ่ะเขาเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เขาไม่น่าทำลายความเชื่อใจไม่น่าทำลายความรักไม่น่าทำลายความรู้สึกกันเลย ฉะนั้นไพ่ใบที่2ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีในช่วงนี้มีการกลับมาขอความช่วยเหลือมีการกลับมารู้สึกรู้นึกถึงปัญหาที่เคยทำให้กับคุณ EP ที่ผ่านมาคือการเขารู้สึกผิดและเสียใจ EP นี้เขาก็ยังคงรู้สึกเหมือนกับเรียกร้องความสนใจ เดือดเนื้อร้อนตัว เรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่ครับ ซึ่งหลายคนผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีที่มีปัญหาเรื่องอะไรกันไปเนี่ย สุดท้ายจะมีไพ่ The Judgment การติดต่อสื่อสารการติดต่อพูดคุยการปรับความเข้าใจการขอความช่วยเหลือ ก็เลยตอบว่าช่วงนี้คนรักมีการที่อยากจะกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอคืนดีครับ เพราะ The Judgment หมายความว่าเขากำลังสูญเสียคุณไปไกลเขากำลังรู้สึกว่าคุณเนี่ยได้ดีมีความสุขมากขึ้น ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านนะครับมีไพ่ของ The Judgment เข้ามา คุณเริ่มหลุดพ้นจากปัญหาคุณเริ่มออกมาจากปัญหาคุณเริ่มมีความสุขความเจริญมีข่าวสารที่ดีหมายความว่าการเจริญก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานอนาคตเห็นไหมครับพุ่งไปบนท้องฟ้า มีความรู้สึกที่เหมือนกับอยู่สูงมากขึ้นเติบโตมากขึ้น นะครับมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมากขึ้น ก็เลยทำให้คนที่เขาเลยทำร้ายคุณไปด้วยความรักเห็นไหมครับทอดทิ้งดอกกุหลาบไปอ่ะเอาดอกกุหลาบมาพูดเอาดอกกุหลาบมา ให้กับคุณเอาความรู้สึกที่เคยกอดกันเคยรักกันเคยจับมือกันเคยจุมพิตแห่งความรักแท้กันเนี่ยกลับมาครับ ผมเลยทำนายว่าคนรักที่เลิกราหรือมีปัญหากันไปเนี่ยเขากลับมาในวันที่คุณหลุดพ้นเขากลับมาในวันที่คุณออกมาแล้วเขากลับมาในวันที่คุณเหมือนกับโดนทำร้ายเสียใจไปแล้วอะเพราะเขารู้ตัวแล้วครับว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยมันคือการทำร้ายกันมันคือการทำสิ่งที่ทำลายความมั่นคงเชื่อใจทำลายสิ่งที่มันสวยงามสิ่งดีๆไปในชีวิตนะครับ ก็เลยทำนายไพ่ The Lover ใบนี้หมายความว่าเขากลับมาเพราะ รู้สึกผิดและเสียใจยังทำนายให้แบบเดิมยังคงรู้สึกผิดและเสียใจและรู้สึกเพิ่มเติมตรงข้อที่ว่า The Lover เขารู้สึกถึงรักแท้เขารู้สึกถึงจุมพิตแห่งความรักแท้ที่เคยมีต่อกันเขารู้สึกถึงความรักที่เคยกอดเคยมีอนาคตเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขเห็นไหมครับเหน็ดเหนื่อยมาด้วยกัน วันแรกที่เขาทำร้ายคุณไปเขาทำร้ายคุณไปด้วยอารมณ์การนอกใจโกหกแต่วันนี้เขาเริ่มคิดได้แล้วนะพลังงานของไพ่ใบนี้ทำไมถึงบอกว่าเขาเริ่มคิดได้ครับ Three of Pentacles หรือไพ่สามเหรียญครับ เป็นการที่เขาคิดผิดหรือว่ามองคุณผิดไปหรือการนอกใจเลือกคนอื่นมากกว่าหรือการใช้อารมณ์ในการทำร้ายกันแต่เห็นไหมครับว่าคนคนหนึ่งเนี่ย พอเขาตัวเปล่าเล่าเปลือยแล้วอะ พอเขาไม่มีใครแล้วพอเขารู้สึกเหมือนกับเดือดเนื้อร้อนตัว เขากลับมารักษาสิ่งเหล่านั้นเขากลับมาพยายามแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิด ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีธนูที่เลิกราหรือมีปัญหากันไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการงานการเงิน ความรัก มีการกลับมา ทบทวนมีการกลับมารู้สึกผิดการกลับมาอยากแก้ไข แต่สิ่งที่เขากลับมาเนี่ยมันเหมือนกับตัวเปล่าเล่าเปลือยอะ มันเป็นการกลับมาเพราะผลประโยชน์กลับมาขอยืมเงิน กลับมารักษาความรัก แต่ชาวราศีธนูท่านนะครับมีไพ่ของ The Lover เข้ามากับไพ่ The Judgment คือหลายๆคนหลุดพ้นไปเจอความรักที่ดีแล้วหลายคนใครโสดอยู่หรือคนรักที่ไม่อยากจะกลับไปเนี่ย มีโอกาสพบเจอข่าวสารที่ดีเรื่องของการที่ชีวิตดีขึ้น มีรักแท้มีความรักที่เหมือนกับจุมพิตแห่งรักแท้ของเรา มีความรักที่เหมือนกับ เจอคู่รักคู่บุญ คู่ชีวิต The Justice ครับ การพบเจอคนรักที่เหมือนกับเนื้อคู่เลยนะ ศีลเสมอการความถูกต้องความยุติธรรม ก็เลยตอบว่าคุณพบเจอความรักที่ออกมาจากความเป็นความตายออกมาจากความเจ็บปวดเสียใจ ไปเจอความรักที่เหมือนกับ จุมพิตแห่งความรักแท้ สบายใจมีความสุขความเจริญ ไปหาความรักที่เหมือนกับหลุดพ้น อยู่ตรงไหนแล้วเหมือนกับมีอนาคตมีความสุข มีชีวิตที่ดีก็ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ดีกว่ากลับไปไร้คุณค่าดีกว่ากลับไปเจ็บ ดีกว่ากลับไปเป็นสิ่งที่ไร้ค่าตอนที่เขาทิ้งเราไปอะครับ ก็เลยทำนายไพ่3ใบนี้หมายความว่าชาวราศีทุกท่านถ้าเกิดคุณโสดอยู่ มีโอกาสพบเจอความรักรักแท้คู่แท้ ส่วนใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปนะครับ และมีความรักที่ดีอยู่แล้ว มีคู่รักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย มีโอกาสรับข่าวสารที่ดีคือ การมั่นหมาย การทำสัญญากันมากขึ้น การมีการทำสัญญาหมายความว่าการสร้างบ้าน การสร้างครอบครัว การทำผิดและให้เป็นถูกได้ มีปัญหาก็จะปรับความเข้าใจกัน ทำกิจกรรมดีร่วมกัน เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันกับคนที่คุณรัก หมายมั่นถึงการ จัดติด การแต่งงาน การมั่นหมาย การลงสัญญา การทำสิ่งดี การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การพบเจอความรักเขาเรียกว่า พบเจอคนรักที่เป็นศีลเสมอกัน หรือคนรักที่ ดีกว่าเดิมอ่ะ ส่วนคนที่เลิกราหรือมีปัญหากันไปเนี่ย ทำนายเลยว่า The Justice ครับ เขากลับมาแก้ไขสิ่งที่เคยทำร้ายคุณเขากลับมาแก้ไขสิ่งที่เคยผิด เพราะ The Justice คือการกลับมาตามคำสัญญา การกลับมาเพราะมันคือความรักแท้ที่เขาต้องกลับมาเพราะ พอเสียคุณไปแล้วอ่ะ เขาตาบอด เขาไร้หนทาง เขาไม่มีคุณ เขาเสียคุณไป เขาก็ไร้หนทาง เขาก็เจ็บ เขาก็เดือดเนื้อร้อนตัว ไม่ว่าช้าหรือก็ตาม เขาจะรู้สึกรู้ตัวแบบนั้น และเขาจะเป็นอย่างนั้นครับ ก็เลยมีการกลับมาเพราะ นี่คือรักแท้ด้วย นี่คือผลประโยชน์ นี่คือคนรักเขาที่รักและดีกับเขามากที่สุด ที่เขาเผลอพลั้งพลาดทำร้ายไปครับ ทำให้พลังงานของชาวราศีทุกท่านนะครับ มีไพ่ของเด็กถือเหรียญเข้ามาครับ ช่วงนี้โดดเด่นเรื่องพลังงานของ Page of Pentacles เห็นไหมเงินเก็บ มีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น เงินเหลือเยอะขึ้น ก็เลยตอบว่าโดดเด่นเรื่องชะตาชีวิตที่มีข่าวสารที่ดีเรื่องของความรักและ นำพาความสุขความเจริญความเป็นครอบครัว ความเป็นเหมือนกับสิ่งดีๆในชีวิต เช่นการที่ลงหลักปักฐาน เช่นการลงทุนด้วยกัน เช่นการมีเงินมีทองมีทรัพย์ คนรักเข้ามาเห็นคุณค่า ไม่ต้องขาดและไม่ต้องไร้ค่าและทำนายให้แบบนี้ ส่วนคนรักที่เลิกราหรือจากไปเขากลับมาเพราะ The Lover The Judgment และ เด็กถือเหรียญครับ ทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบเนี่ยเขากลับมาเพราะมันคือสิ่งที่เก็บเกี่ยวครับ มันคือสิ่งที่คุณเนี่ยมีเงินมีทองให้เขา มีความรักมีหัวใจดีๆให้กับเขา มีความจริงใจ มีการช่วยเหลือกันมาก่อน มันเลยเป็นความรักที่สุดท้ายต่อให้เลิกราหรือจากกันไปแค่ไหนอ่ะ มันคือการกลับมาของรักแท้ มันคือการจุมพิตแห่งรักแท้ครับ ไพ่ใบนี้ทำนายให้แบบนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีในช่วงนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงเรื่องการงานการเงินเนี่ย ค่อนข้างจะพุ่ง ค่อนข้างจะเหมือนกับมีการทำพงสัญญา มีการมีรายรับทรัพย์ ได้รับเงิน ได้รับทอง เงินทองไหลมาเทมาเนี่ยเด็กถือเหรียญ มีโอกาสได้รับเงินก้อน ความสุขสำเร็จข่าวดีเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูผลกำไรด้วยนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ มาดูที่ไพ่3ใบนี้ของชาวราศีธนูแล้วก็การแนะนำกัน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ไพ่ใบแรกนะครับจะเป็นภาพของ10ไม้เท้าเข้ามา Ten of Wands ครับสำหรับใครหลายคนที่มีปัญหาเรื่องความรักอยู่หรือยังไม่เจอเนี่ย10ไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีทุกท่านว่าการที่พยายามไว้อย่าเพิ่งไปคิดว่าตัวเองไม่ดีอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่ดีแล้วต้องได้รับสิ่งดีนะเพราะหลายคนเนี่ยเป็นกำลังที่เหมือนกับ อัศวินถือไม้เท้าอะทำอะไรที่มันยังเป็นปัญหาทำอะไรที่มัน toxic เพิ่งผ่านพ้นปัญหาไป แต่หลังจากนี้ไปครับ ชานชาลา คนเราก็ต้องเดินต่อเป็นคนก็ต้องสู้ต่อเป็นคนก็ต้องเดินต่อมีปัญหาชีวิตวันนี้เราอาจจะล้มวันนี้เราอาจจะยังไม่เจอสิ่งที่ทำนายให้ แต่10ไม้เท้าครับขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีทุกท่านเลยว่าคุณเพิ่งผ่านมาเดือนปีเกิดมา ฉะนั้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนธันวาคมปี 2018 เนี่ย ปลายทางคุณจะสำเร็จขอเพียงแค่อย่าท้อขอเพียงแค่มีกำลังใจขอเพียงแค่คุณเนี่ยก้าวเดินต่อไปเรื่องของการงานการเงินความรัก ฉะนั้น10ไม้เท้าหมายความว่าอยากจะบอกคุณแค่นั้นเองว่ากำลังใจครับอยู่ตรงนี้และพลังงานที่คุณเคยผ่านความรู้สึกเคยเหน็ดเหนื่อย ใครก็ตามที่อยากจะส่งผลหรือว่าถามถึงการกระทำอยู่ตอนนี้เนี่ย10ไม้เท้ามันจะส่งผลครับ ทำนายให้แบบนี้เลยไม่มากก็น้อยในปีนี้ครับความสำเร็จสิ่งที่คุณอดทนรอคอยสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยสิ่งที่คุณให้ใครสักคนหนึ่งไปแล้วเจ็บปวดเนี่ย มันจะได้รับกลับคืนมา แต่ไพ่ The Empress ไปนี่หมายความว่าการสร้างครอบครัวถึงขั้นเดือนกุมภาพันธ์จนถึงธันวาคมปี 2018 เนี่ย มีโอกาสได้เป็นการที่แต่งงานชุดแต่งงานเห็นไหมโอกาสแต่งงานมีโอกาสลงหลักปักฐานสร้างบ้านทำกิจการหรือว่าทำอะไรกับคนที่คุณรักมากขึ้น มีความสุขในที่ของเรามีความรู้สึกที่ตัวเองมีคุณค่า พอเดินออกมาแล้วอะ เราอยู่บนคฤหาสน์เราอยู่ที่บ้านที่หลังใหญ่กว่าเดิมเราอยู่ความรักที่เหมือนกับอยู่ตรงไหนและมีคุณค่าก็อยู่ตรงนั้น ฉะนั้น The Empress ใบนี้หมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีในเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 15-28 เนี่ยแนะนำด้วยนะว่าอยู่ตรงไหนและมีคุณค่าก็ให้อยู่ตรงนั้นครับ และไพ่ Empress บอกว่าสิ่งที่คุณรักหรือสิ่งที่คุณให้ใครสักคนหนึ่งไปอ่ะ มันคือความรักที่เป็นคู่กันมันคือความรักที่ ความจริงใจอ่ะ ต่อให้วันนี้จะเหนื่อยหรือเสียกันไปหรือมีปัญหาอะไรกันอยู่ก็ตามท้ายที่สุดคือ10ไม้เท้ากับ Empress หมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลปัญหาทุกอย่างเขาจะกลับมาแก้ไขเขาจะกลับมารักกลับมาดูแลช่วยเหลือคุณมากขึ้น แต่คุณยังจะให้อภัยเขาไหมเพราะ Empress คือการให้อภัยด้วยนะ กับสิ่งที่เขาทำผิดทำพลาดไปกับคุณครับ ฉะนั้นพลังงานของไพ่ใบนี้หมายความว่าการพบเจอคู่แท้คู่ชีวิตการพบเจอจุมพิตแห่งรักแท้สำหรับคนโสด คนที่มีความรักที่อยู่แล้วมีโอกาสมั่นหมายแต่งงานจุมพิตได้เดินท่องเที่ยวด้วยกันได้ดูแลกันได้พบเจอความรักที่มันเหมือนกับดีงาม ส่วนคนรักที่เลิกลาหรือจากไปเนี่ยกลับไปรักกันกลับไปแก้ไขสิ่งที่เป็นปัญหากันกลับไปทำตามความรักที่เคยมีต่อกันนะครับความจริงใจให้กันเนี่ย มันดีแล้วนะครับ ไพ่ใบต่อมาครับเป็นพลังงานของไพ่ Three of Wands หรือ3ไม้เท้าครับ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านเลยว่าใครก็ตามที่มีปัญหาคนรักเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปเนี่ย แนะนำว่าจะเป็นการส่งคลิปนี้ไปหาคนที่คุณรักหรือแท็กเขาหรือบอกเขาเองก็ได้ว่า3ไม้เท้าอะ เรายังเลือกที่จะรักเรายังจะเลือกที่จะรอแม้ว่าจะมีคนอื่นเข้ามาแม้ว่าจะมีรักแท้ครั้งใหม่แต่นี่คือรักแท้ของเราแต่นี่คือจุมพิตของเรา ชั้นสามไม้เท้าหมายความว่าปัญหาที่เลิกราหรือจากกันไปเนี่ยสุดท้ายจะกลับมาเลือกความรักเห็นไหมครับคนนึงเลือกความรัก ไม่ว่าช้าหรือก็ตามเขาจะกลับมาเลือกคุณเขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารคุณช่วงนี้ เขาพยายามเรียกร้องความสนใจช่วงนี้เขามีปัญหาชีวิตเขาลำบาก เขาก็ได้กลับมาหาคุณด้วยความเหนื่อยความรักความช่วยเหลือ เขารู้สึกผิดและเสียใจกับสิ่งที่ทำไว้กับคุณและเป็นการกลับมาเลือกความรักกลับมาเพราะรักแท้กลับมาเพราะนี่คือจุมพิตแห่งรักแท้ของกันและกันครับ ไพ่ใบนี้ก็คือการที่เหมือนกับชาวราศีท่านคุณมีทางเลือกนะสามไม้เท้าเนี่ย ใครก็ตามที่โสดอยู่ก็มีตัวเลือกเข้ามาให้เราเลือกอาจจะไปเลือกการงานการเงินความรักก็มีเข้ามาให้เลือกเช่นกันช่วงนี้ค่อนข้างจะดีมากๆแต่มันจะเกิดผลคุณค่อยๆทีละขั้นทีละตอนนะ บทสรุปดวงชะตาของชาวราศีธนูครับ ขึ้นมาว่า3ถ้วยหรือว่า Three of Cups เข้ามา เห็นภาพของคนหนึ่งเขาเดินจากคุณไปไปมีคนอื่นหรือว่าการบอกเลิกบอกลากันไปหรือมีปัญหาความรักหรือใครก็ยังไม่เจอเนี่ยเจอคนรักที่ไม่ดีมาตลอดเจอความรักที่ไม่ดีมาตลอดเนี่ย จะเห็นภาพของคนหนึ่งที่เริ่มไม่ไปหาคนที่หลอกแล้ว เริ่มกลับมาหาไม้เท้าเริ่มเจอที่ไม้เท้าเริ่มเจอที่แห่งความรักแล้ว ชั้นสามไม้เท้าบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านคือการพบเจอความมั่นคงพบเจอที่ที่เป็นของคุณครับดวงชะตาบทสรุปเลยว่าในเดือนกุมภาพันธ์จนถึงสิ้นปี 2518 เดือนธันวาคมวันเดือนปีเกิดคุณ คุณจะพบเจอความสุขสำเร็จเจอที่ที่เป็นของเราเราอาจจะเดินทางผิดเราอาจจะเจอความรักที่มันเจ็บปวดยังไม่เจอสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น แต่มันจะเกิดสามถ้วยครับค่อยๆเป็นขั้นเป็นตอนค่อยๆเกิดขึ้นสิ่งดีๆกับคุณทีละนิดทีละน้อย จนเหมือนกับสมบูรณ์แบบ นะครับโดยเฉพาะโดดเด่นเรื่องการงานการเงิน นะครับความรักเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลยช่วงนี้ชาวราศีทุกท่านเนี่ยใครที่ติดตรงไหนใครที่มีปัญหาความรักตรงไหน กลับไปแก้ไขนะกลับไปทำสิ่งดีร่วมกันนะกลับไปมองถึงสิ่งดีที่มีต่อกันนะยังไม่สายนะที่จะแก้ไขยังไม่สายนะที่จะกลับไปทำให้มันถูกต้อง นะครับกับสิ่งที่มีต่อกันระหว่างคุณ2คน นะครับไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ออราเคิลครับแนะนำชาวราศีทุกท่านว่า Voice ครับ พยายามรับฟังเสียงหัวใจกันมากๆพยายามพูดความเข้าใจกันดีๆ อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งอย่าใช้ความคิดมากจนทำร้ายกันเกินไป ฉันจงลองรับฟังเสียงหัวใจจงลองรับฟังความรู้สึกที่เราเคยพูดว่ารัก ลองรับฟังคำพูดที่เราดีต่อกันดูสิมันดีมากกว่าแย่ไหมมันดีมากกว่าความรู้สึกที่มัน toxic หรือเปล่าถ้ามันดีกว่า ไพ่ใบนี้ครับแนะนำชาวราศีทุกท่านในเดือนกุมภาพันธ์เลยว่า ถ้าหัวใจคุณยังร้องหาเขาถ้าเสียงหัวใจของเรายังร้องหากัน ถ้าหัวใจของเราทั้งสองคนเนี่ย มันยังมีกันและกันอยู่เนี่ย ก็กลับไปซะแต่ถ้าเกิดเราหลับตาแล้วรู้สึกหัวใจของเรามันไม่เจ็บไม่เสียใจว่างเปล่า ก็จงปล่อยให้หัวใจของเราเนี่ยนำพาชีวิตของเราไปเจอสิ่งใหม่ๆไปเจอเสียงที่มันแบบฟังเพลงเพลงเพราะ มีความรู้สึกที่ดีมีความสุขดีกว่าเสียงร้องไห้นั่นเองครับ ขอบคุณชาวราศีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ